เรื่องมันอยู่เรื่อง
ลูกชิ้นไอ้นี้ไม่มีนี่นะ
ฮะ
ลูกชิ้นเนื้อมันมีไม้เดียวนี่ไง
ไม่รู้เขา เอาไปใส่ก๋วยเตี๋ยวเหรอ
เออเดี๋ยวจะแยก
อ๋อ
ของเองมีป่ะ
มี แต่ว่ามันไม่ได้ทอด
สั่งแยกให้ยี่สิบบาท
ลวกป่ะ
ลวกก็ได้ เอาเนื้อนะ
อ่า หนูก็ใส่หนูก็ใช้ลูกชิ้นอย่างนี้
อืม
ใส่ก๋วยเตี๋ยวง่าย
เอาสามสิบบาทไหมอ่ะ ไม่ต้องไม่ต้อง ได้ ซื้อไปให้แมว อย่างนี้เราเอาไปใส่นี้ได้ ใส่ตู้เย็นได้ใช่ไหมล่ะ มันหมดไปดิ
ไปซื้อของมาแล้ว
เอาไปมาแล้ว ใส่สิเอาใส่สิ ไอ้เครื่องไม่ต้องเอาอะเดี๋ยวเอาเอาเอาพริกใส่นั่นก็พอ
เอาเลย ใส่พริกเลย
เอาเอาเอาไปมันก็ไม่ได้กินเอาไปทิ้งเฉย
อ่ะใส่ เอาแล้วไม่ปรุงเครื่อง
ลุงไม่ชอบเปรี้ยวก็ไม่ชอบ
หวานก็ไม่ชอบ
หวานไม่ชอบ
ใส่พริกพอจบ
เออลุงลุงบอกเองลุงจะไปบอกกับลูก
แม่ จะได้จำไว้ งวดหน้าใส่ถั่วงอก
อืม หวานเปรี้ยวไม่ชอบเลย
แต่พูดถึงมันก็รสชาติมันก็อันนั้นแล้วอะเนาะ
อืม
ใส่พริก หนูก็กินใส่แค่พริกอย่างเดียว
อืมไปไม่ว่ากินที่ไหน
ใส่แต่พริกอย่างเดียวพอ
เออถ้าหากว่ามันไม่เค็มเอาน้ำปลาใส่ พริกน้ำปลานั่นนะ
แค่นั้นแหละอืม
ครับ
เอามีเย็นตาโฟน้ำตก
น้ำไม้ หลานน้ำไม้ดวงดีเนาะ
เป็นยัง
ไอ้คนนั้นน่ะ เออเขาไปสมัครงานกันตั้งหลายคน
เอามันจบ อันนี้หมา จบเอเซเว่นโดยเฉพาะมันเรียนมาทางอันนี้เซเว่นนี่
เขาไปสมัครกันตั้งสาม
ก็มันเป็นรองผู้จัดการนะเทพก็สั่งมันไปทั่วมันมีลูกมันก็เลยมา
สามสิบสี่สิบคนวันนั้นอ่ะเขาสมัครกันอ่ะ
มันจบอันนี้มาโดยเฉพาะมันเรียนทางเซเว่นมาของขายอย่างเงี้ยอยู่โน่นมันสอบติดผู้รองผู้จัดการไง
ได้คนเดียว
แล้วตอนนี้ก็เอามันย้ายไปทั่วแล้วก็มีลูกเลยมันก็ แม่มันเลี้ยงไม่ไหวอะคนเดียวอะ
ไม่ไหวยังไงตายเลย
มันก็เลยมาอยู่บ้าน หางานทำ ถ้ามันจบอันนี้มาโดยเฉพาะมันเรียนมาสายนี้มันสอบผู้จัดการติดโน่นกรุงเทพอะ มันก็มันเรียนมาสายนี้จบปริญญาด้วย เรียนมาสายนี้ เอา มันเรียนมาสายนี้ไงมันสอบติดโน่นนะสอบติดรองผู้จัดการ แล้วก็ ไอ้
แล้วแฟนมันทำอะไร
ปั๊มน้ำมันอยู่ปักจาก
ประจักษ์เนี่ยนะ
ปักจากหรือเงี้ยกับบ้ารั่วตรงตรงหนากันล่ะ เป็นน้ำมันไทยเปียกเนี่ยมันจากเลยนี่ล่ะ ทีนี้ต้องไปอยู่กรุงเทพไปกินหัวเลี้ยงไม่ไหวหรอก เลยพากันมาอยู่บ้านกลางคืนจะได้ช่วยดูมั่ง
เออเพราะว่าอันนี้มันไม่มีกะเนาะ
เออ กลางคืนเออดูกลางวันกลางคืนแม่มันดูเองมั่ง
เออใช่ใช่
มันเรียนโดยสายนี้มาล่ะ เรียนสายเซเว่นก็ล่ะ ขายของไว้ทั่ว
เออพอก็ดีอะพร้อมทำได้เลยอะ
เอาก็มันเรียนมันก็ทุกวันที่มันมามันก็ทำแต่อย่างนี้นะเนี่ย
อืม
มันทำไปเรียนไปอ่ะ
ไม่เอาเลือดเนาะ
เออ มันทำไปเรียนไปกันล่ะนะ
อืม
ก็มันจบปริญญามาสายนี้ก็แล้วมันสอบติดหรองผู้จัดการนู้นเทพอะ ก็อีมันบอกว่าอีตอนแรกอะมันไปเซเว่นคนเต็มมันว่าเซเว่นสวัสดิการมันก็ดีไอ้ไอ้นี่กูทำแหม่มึงน้อยอันนี้ก็ดีกันนะมันขึ้นเลยของเงินเดือนมา
เหรอ
มันบอกสบายกว่าเซเว่นอีก
เออมันไม่มีกะ
เซเว่นของขายเออเซเว่นของขายมันหมดเราต้องไปเล่อะ
ใช่ต้อง
อันนี้มันของแห้งๆเราไม่ต้องไปเล่อะมันบอก
มันไม่มีของสดอ่ะ
อันนี้มันบอกสบายกว่า ของมันของมันได้เยอะแล้วเงินเดือนแต่มันไม่บอกอะไร บอกได้เงินเดือนหนูก็ได้เยอะแล้ว ตรงนี้สบายมันไม่มีใครออกหรอก ไม่มีใครออกหรอก
ใช่
ที่ตรงนั้นนะมีแต่คนออกอีกอันนึงเรียกอะไรวะ
แค่ซีเจอะ
เออ
มึงเข้ามึงออกมึงออกมึงเข้าอยู่นั่นน่ะ
ว่าตรงนั้นนะมีแต่คนบ่น
มันหักเงิน
เนี่ย อันนี้มันเรียนอันนี้มันโดยเฉพาะ
ไอ้คนที่ทำอยู่ซีเจเนี่ยไปสมัคร
อัน ว่าจะไปปั๊มน้ำมันตอนแรกไปสมัครโน่น มันลุง แล้วตอนนี้สมัครเขากำลังสร้างตอนนี้มันคลอดลูกได้ยังไม่กี่วันมันก็เลยเต็ม
อืม
แล้วได้ตรงนี้ก็ดีแล้วโอ้ขี่ไปขี่หมาก็ลุงเราไม่รู้
ใกล้บ้านดีจะตายเนี่ย
เฮ้ยตอนแรกมันก็ว่าตรงนู้นเปิดใหม่กัน
อืม
เปิดใหม่ก็สมัครไว้ มันเรียนมาได้นี้ขนาดดวงนะมัน
เออ
เอาเส้นมีหมูลูกชิ้นไปถุงเอาเงียบๆอ่ะมันมีเหลือก เอ้ยมีสดอ่ะ
เอาแต่ลูกชิ้นเหรอ
หมูนะ
หมูอะไรหมูสับ
แผ่น แผ่น
หมูแดงเออ
แดง แดงไม่พอ ตอนนั้นมันสมัครไปเซโน่นนะก็ลุงอ่ะตอนนี้โทร